พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ก่อนหน้านี้ ใครบ้างจะรู้ว่าพระเกจิอาจารย์ทางปากใต้นั้น ที่เก่งกล้าสามารถมากๆนั้น มีอยู่ทั่วทุกหนแห่ง ทุกจังหวัด น้อยคนที่จะรู้ เพราะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆเหล่านั้น ดังอย่างเงียบๆ อยู่แต่ในหมู่บ้านชาวบ้านเท่านั้น และส่วนมากจะไม่ค่อยยอมเปิดเผยความเก่งกล้าสามารถของตนเสียด้วย กว่าจะสืบถามประวัติได้ ก็ต้องควานหาข้อมูลเอาเอง จากลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิด ประวัติหลวงพ่อเลื่อน หรือพระนิกรครุนาถมุนี เดิมชื่อนายเลื่อนสุวรรณมุนี ชื่อเดิมคือนายแย้มสุวรรณมุนี ใช้นามสกุลของมารดา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บิดาชื่อนายบุญแก้ว ทองแก้วกูล มารดาชื่อนางสาย ทองแก้วกูล มีภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านป่าขาด บิดามารดาของท่าน ประกอบอาชีพการกสิกรรม เหมือนบุคคลทั่วๆไปในสมัยนั้น มีพี่น้องทั้งหมดแปดคน เป็นชายสี่คน หญิงสี่คน หลวงพ่อเป็นบุตรคนที่หนึ่ง เมื่ออายุได้ห้าปี ครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ที่ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ครั้นพ่อแม่เห็นว่าเจริญวัยพอสมควร จะได้รับการศึกษาเล่าเรียนได้แล้ว จึงส่งให้ไปเรียนหนังสือกับพระภิกษุที่วัดใต้ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เนื่องจากสมัยนั้น โรงเรียนยังไม่มีการเรียนหนังสือ สำหรับเด็กผู้ชายจะต้องไปเรียนที่วัด ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนมีความรู้อ่านออกเขียนได้ ภายหลังจากที่ได้ศึกษาเล่าเรียนพอสมควรแล้ว จึงได้บวชเป็นสามเณรที่วัดใต้ ครั้นบวชแล้วก็ได้จำพรรษาอยู่พรรษาหนึ่ง จึงราสิกขา เมื่อราสิกขาแล้วก็ได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพ ขณะที่ท่านอายุได้สิบเจ็ดปี ได้เริ่มศึกษาทางด้านไสยศาสตร์ กับอาจารย์ดำ ซึ่งเป็นน้าชาย และได้ขอไปเรียนวิชากับผู้อื่นอีกหลายคนด้วยกัน จนอายุได้ยี่สิบปี จึงได้ภรรยาชื่อนางขำ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อนายแจ้ง อยู่ครองเรือนกันมาสองปี ก็ได้เลิกลาจากกัน พออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ก็ออกจากบ้านท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆหลายแห่ง การเดินทางในสมัยนั้นก็ไม่ได้สะดวกเหมือนปัจจุบัน คือไม่มีรถมีเรือ ฉะนั้นการเดินทางจึงต้องไปแบบบุกป่าฝ่าดง สถานที่ซึ่งท่านได้เดินไปก็มี เช่น อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และจังหวัดกระบี่ มาถึงตรงนี้คงจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในช่วงหนึ่งในชีวิตของท่าน คือเล่ากันว่า อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีงานเทศกาลที่วัดบ้านเหลียงใกล้บ้านท่าน มีผู้คนใกล้ไกลมาเที่ยวงานกันคับคั่ง และตัวท่านเองก็ได้เข้าไปเที่ยวงานกับเขาด้วย และบังเอิญในวันนั้น ท่านได้ทะเลาะวิวาทกับนักเลงในถิ่นเดียวกัน ถึงขั้นตัวเองถูกรุมตีจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และในวินาทีนั้นเอง เหตุการณ์ก็ได้เริ่มเข้ามาพลิกผันชีวิตของท่าน คือท่านได้ตัดสินใจใช้มีดพกที่ติดตัวแทงฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตไปสองคน และท่านก็ได้กลายเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายไปโดยทันที โดยมีโทษฉกรรจ์ติดตัว ภายหลังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพยายามจับกุมตัวท่านหลายครั้ง แต่ท่านก็หนีรอดไปได้ทุกครั้ง นอกจากนั้นท่านก็ยังรวบรวมสมัครพรรคพวกวัยฉกรรจ์ทั้งหลายได้ประมาณ สามสิบ คน ทำการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วจังหวัดสงขลาและพัทลุง ในนามของเสือแย้ม ครั้งสุดท้ายในการปะทะกับกองกำลังเจ้าหน้าที่ครั้งใหญ่ จนทำให้ลูกน้องทั้งหมดของท่านถูกยิงตาย เหลือเพียงหลวงพ่อเลื่อนคนเดียว ที่เอาตัวรอดด้วยความเฉลียวฉลาด และเก่งกล้าในวิชาอาคม แต่ก็ต้องหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นระยะทางที่ยาวไกล คือท่านต้องเดินในป่าจังหวัดสงขลา เข้าเขตพัทลุง ตรัง และเข้าไปอยู่ในเขตจังหวัดกระบี่ เล่ากันว่าที่จังหวัดกระบี่นี้เอง ท่านพยายามที่จะกลับตัวเป็นคนดี และตั้งหน้าทำมาหากิน เยี่ยงสุจริตชนทั่วไป โดยการแต่งงานมีครอบครัว ทำไร่ทำนาอยู่ที่จังหวัดกระบี่ ที่จังหวัดกระบี่ ท่านก็ได้ภรรยาอีกหนึ่งคน และมีบุตรด้วยกันอีกหนึ่งคน ชื่อนายมณี สืบต่อมาก็ได้เลิกราจากกันอีก แต่แล้วชีวิตของท่านก็หักเหอีกครั้งหนึ่ง คือในช่วงระยะที่ภรรยาของท่านตั้งครรภ์ ในขณะนั้น ทางราชการกลับสืบรู้ว่าเสือแย้มยังมีชีวิตอยู่ และหลบหนีไปกบดานอยู่ในจังหวัดกระบี่ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็เปิดยุทธการตามล่าตัวเสือแย้มทันที ในช่วงนี้ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์และผู้ใกล้ชิดฟังอยู่บ่อยครั้งว่า ท่านต้องหลบหนีการไล่ล่า โดยต้องเดินป่าจากจังหวัดกระบี่ เข้าสู่ป่าเขตบ้านดอน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านต้องอดข้าวอดปลาเป็นเวลาถึงเก้าวัน เพราะป่าสมัยนั้นเป็นป่ารกทึบ ไม่มีผู้คนเหมือนสมัยนี้ จะอาศัยอยู่บ้าง ก็ยอดไม้และผลไม้เท่าที่จะพอเก็บกินได้ ท่านเล่าว่าขณะที่ท่านอดอาหารถึงเก้าวัน ท่านเริ่มท้ออาลัยชีวิต ร่างกายอ่อนล้า จนไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้ และคิดว่าครั้งนี้คงจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต จึงตัดสินใจปีนขึ้นต้นไม้ เอาผ้าขาวม้ามาผูกเป็นเป ตั้งใจจะรอความตายอยู่ที่นั่น มาถึงตรงนี้ ดูดูแล้ว วิถีชีวิตของหลวงพ่อเลื่อน คล้ายกับนิยาย ที่มีทั้งความตื่นเต้น และสะท้อนภาพของความลึกลับของวิถีชีวิต ซึ่งเราทั้งหลาย ยากแก่การจะเข้าใจ นั่นก็คือขณะที่ผูกเปนอนอยู่ ประจวบกับวันนั้น เป็นวันที่หลวงปู่พับ ได้พาผู้คนจำนวนหนึ่ง ไปตัดไม้ป่าบริเวณนั้น เพื่อนำไปสร้างโบสถ์ หรือหลวงปู่พับจะมีญาณพิเศษ ทราบเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ไม่มีใครทราบได้ เพราะท่านได้พาคนตรงไปในป่า ที่หลวงพ่อเลื่อนผูกเปนอนอยู่ เมื่อหลวงปู่พับมองเห็นท่าน ก็เรียกลงมาถามไถ่ได้ความละเอียดแล้ว หลวงปู่พับก็ได้อบรมสั่งสอนถึงคุณธรรมต่างๆ ชี้ผิดชอบชั่วดี หลวงพ่อเลื่อนก็รับฟังด้วยความประทับใจ และซาบซึ้งในสาระของชีวิต ที่หลวงปู่พับหยิบยกมาสอนสั่งให้ฟัง เมื่อรับประทานอาหาร และหลวงปู่พับเสร็จภารกิจ ก็ได้พาหลวงพ่อเลื่อน กลับวัดธรรมบูชา จากนั้นท่านก็ได้พลอยอาศัยอยู่กับเพื่อนฝูงที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ และได้เปลี่ยนชื่อจากนายแย้มเป็นนายเลื่อนตั้งแต่บัดนั้นมา อยู่มาภายหลังท่านได้อุปสมบทที่วัดธรรมบูชา โดยมีหลวงปู่พับเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้เล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่า พอท่านบวชได้หนึ่งพรรษา ก็จะลาสิกขา วันหนึ่ง ท่านขึ้นไปหาหลวงปู่พับ และเรียนให้หลวงปู่ทราบว่าจะขอลาสิกขาเพื่อไปประกอบอาชีพเยี่ยงฆราวาสทั่วไป แต่หลวงปู่พับบอกว่า ถ้าจะสึกก็ได้ท่านไม่ขัดข้อง แต่ว่าคนเหล่านั้นเมื่อบวชเรียนแล้วก็ควรเข้าถึงสาระของศาสนาบ้าง ก่อนที่จะสึกหาราเพศ สาระที่ว่านี้คือการปฏิบัติกรรมฐาน และเจริญวิปัสสนา ว่าดังนั้นแล้ว ท่านก็ถ่ายทอดและชี้แนะในการทำกรรมฐาน การเจริญวิปัสสนา โดยบอกให้กลับไปทดลองทำสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยกลับมาลาสิกขา หลวงพ่อเลื่อนก็ได้กลับไปทำกรรมฐานเจริญวิปัสสนา ตามที่หลวงปู่พับบอก จากการปฏิบัติจุดนี้เองทำให้ท่านเกิดความสว่างไสวในธรรมะ และพบเห็นแก่นแท้ของชีวิตตลอดจนสรรพสิ่ง จึงทำให้ท่านตัดสินใจเด็ดขาดว่า ชีวิตนี้จะอุทิศให้กับพระศาสนา จะไม่ขอศึกหาลาเพศต่อไปอีกแล้ว และท่านก็พำนักอยู่กับหลวงปู่พับที่วัดธรรมบูชานั่นเอง ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวโรดม ได้ขอให้หลวงปู่พับมาเป็นเจ้าวาดวัดสามแก้ว ซึ่งในการนี้ หลวงพ่อเลื่อนก็ได้ติดสอยห้อยตามหลวงปู่พับมาอยู่ที่วัดสามแก้วด้วย ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านเจ้าคุณพระธรรมวโรดมได้ขอให้หลวงปู่พับไปเป็นเจ้าวาดวัดดอนลักจังหวัดสงขลา และส่งพระมหาจรูญมาเป็นเจ้าวาดวัดสามแก้ว ส่วนหลวงพ่อเลื่อนก็ได้ย้ายติดตามหลวงปู่พับด้วย แต่พระมหาจรูญก็ขอร้องให้อยู่ช่วยงานที่วัดสามแก้ว ท่านก็ยินดี จึงได้พำนักอยู่ที่วัดสามแก้วต่อไป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระมหาจรูญได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระภัทรธรรมธาดา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลวงพ่อเลื่อนได้รับการแต่งตั้งเป็นพระประหลัดเลื่อน ฐานานุกรมของท่านเจ้าคุณภัทรธรรมธาดา และย้ายจากวัดสามแก้วไปเป็นเจ้าวาดวัดเขาถล่ม อำเภอเมืองชุมพร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงพ่อเลื่อนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่ พระนิกรครุณาถมุนี และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดชุมพร ในบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อเลื่อนนั้น ท่านอาจารย์บุญรอด ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดผู้หนึ่งเล่าว่า ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คืนนั้นฝนตกหนักมาก รุ่งขึ้นในตอนเช้า ท่านใช้ให้นายปรีชาไปซื้อนกย่างที่เขาหาบขายผ่านหน้าวัด แล้วให้แม่ครัวของวัดทำถวายให้ท่านฉัน หลังจากนั้นท่านบ่นว่าปวดกรามมาก ด้วยเกิดเป็นแผลที่เหงือก สันนิษฐานว่าคงถูกกระดูกนกทิ่มตำเอาขณะที่ท่านฉัน ซึ่งท่านก็ได้กล่าวว่าเป็นบุพกรรมที่เข้ามาตัดรอนท่าน เพราะในเบื้องต้นของชีวิตท่านเคยสร้างกรรมเอาไว้มาก และท่านยังพูดอีกว่า หากไม่มีกรรมเก่ามาตัดรอน ท่านจะมีชีวิตอยู่ถึง เก้าสิบสอง ปี แต่ตอนนี้คงอยู่ไปไม่ถึงปานนั้นแล้ว หลังจากที่ท่านกล่าวเช่นนั้น ในหลายวันต่อมา อาการก็เริ่มกำเริบ เจ็บปวดหนักขึ้นทุกที ทั้งคุณหมอสุชาติ บูรพัฒน์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพร และหมอประกอบมีสมบูรณ์ ผู้เป็นอนามัยจังหวัดในขณะนั้นมาตรวจดูอาการ และแนะนำให้ไปรักษาที่กรุงเทพ และท่านก็ได้เดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช โดยมีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และท่านผู้หญิง รับเป็นเจ้าของไข้ ทางโรงพยาบาลศิริราชได้วินิจฉัยพบว่าท่านเป็นมะเร็งที่กระดูกกราม และไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ ท่านรักษาตัวอยู่หนึ่งพรรษา และกลับมาที่วัดสามแก้ว ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก รวมเวลาที่ท่านอาพาธอยู่เกือบสามปี อาการหนักบ้าง เบาบ้าง อันถือเป็นธรรมดาแห่งสังขาร วันหนึ่ง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ท่านประชุมพระภิกษุและสามเณรในวัด หลังจากให้โอวาทและประกาศว่า เลยวันพระไปเจ็ดวัน ท่านจะละสังขารแล้ว พอถึงวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสาม ตรงกับวันศุกร์ เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ท่านได้ละสังขาร มรณภาพไปด้วยอาการอันสงบ และเป็นที่น่าประหลาดใจว่า ช่วงเวลาที่ท่านสิ้นลมหายใจ นาฬิกาทุกเรือนในวัด หยุดเดิน เสมือนจะเป็นสัญญาณให้เราทั้งหลาย ได้ระลึกถึงความไม่ประมาทในมัจจุราช อันไม่มีผู้ใดหนีพ้น รวมอายุของท่านได้ เจ็ดสิบสาม ปี การมรณภาพของหลวงพ่อเลื่อนในครั้งนี้ ได้ยันความเศร้าโศกเสียใจให้กับศิษยานุศิษย์และประชาชนเป็นอย่างมากก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่